สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง อีสานบันเทิงทีวี วันนี้นอกสถานที่นะครับ มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ เรื่อง หลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้น ก็ต้องพูดคุยแล้วครับว่าว่า ผมนี่เป็นฝ่ายโต้ ต้องบอกผมเป็นฝ่ายโต้ นะครับ มีอะไรที่ออก ประเด็นแรกที่ผมจะพูดก็คือหลายคนครับนักวิชาการหลายคนและนักต่อสู้หลายคน ที่บอกจะเอา อดีตนายกทักษิณเข้า กลับคืนเข้าสู่เรือนจำอีกครั้งหนึ่ง ผมต้องท้าตรงนี้เลยนะครับว่าผมก็อยากดูเหมือนกันว่าหน้าไหนที่จะเอาพันตำรวจโททักษิณชินวัตร เข้าไป ในคุกได้ ชั่วโมงนี้และเวลานี้นะครับอยากดูอยากรู้อยากเห็นนะนะครับ ว่าใครจะเก่งขนาดนั้นนะครับ เพราะชั้นสิบสี่เองนี่ครับ ผมดู รูปแบบในการสอบของปปช.แล้วนะครับ มันก็น่าจะไม่มีผลอะไรเพราะว่าสอบข้าราชการ คงจะไม่เอาตัวเองติดคุก คงจะไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในคุกนะครับ เพราะว่าอำนาจของกรมราชทัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นหลายๆเรื่องครับ นะฮะ และสุดท้ายการยื่นเข้าไปนะครับเหมือนปิดทางปิดช่อง นะครับไม่ให้ปปช.นี้กระดิกได้เลย เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญตีตกทั้งหมดนะครับในการร้องนะครับไม่ว่าประเด็นไหนก็แล้วแต่นะครับ นั่นหมายความว่า นะครับปปช.ถ้า ระบุหรือมีคำร้องเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นคนพิจารณาแล้วครับว่าข้อมูลหรือหลักฐานไม่เพียงพอนะฮะก็คงจะเดินต่อไปไม่ได้ครับ เพราะกฎหมายก็เขียนชัดเจนนะครับว่า นะครับ อำนาจอะไรก็แล้วแต่การตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ มีผลผูกพันทุกองค์กรแค่นี้ก็จบแล้วครับนะฮะเพราะว่าเหตุผลนี้แหละครับที่ หลายๆคนนะครับเขาเขาเรียกว่า เอาหัวชนกำแพงเลยนะครับนะการเดินไปที่ปปช.ให้กำลังใจปปช.เป็นเรื่องธรรมดาครับผมเองก็เป็นนักต่อสู้ผมก็เคยทำแบบนี้มาก่อนนะครับตอนปรส นะครับผมเนี่ยไปนั่งในปปช.ถามกล้านรงค์จันทึกนะครับ ตอบคำถามแต่ละคำแต่ละคำครับผลสุดท้ายครับได้แค่หน้าห้องรัฐมนตรีครับเข้าไปติดคุกมีความผิดเท่านั้นครับรัฐมนตรีลอยนวลหมดนะครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้ครับผมอยากดูนะครับ และประเด็นอีกประเด็นหนึ่งครับในการที่ รัฐบาลมีนโยบายที่จะปราบอิทธิพลนะครับ รัฐบาล บอกว่า อยากจะ ปราบอิทธิพลให้บ้านเมืองของเรานี่ครับ มัน เรียบร้อยนะครับเขาก็วางวางโปรเจกต์วาง โมเดลไว้ที่ปาจีนนะครับ ก็บังเอิญครับ ผมไปเห็นคลิปนะครับไปจับ นะครับผมผมพูดตามข่าวนะนะครับผมพูดตามข่าวว่า เป็นสมาชิกของพรรคประชาชนนะครับเป็นประธานนะครับประธาน ตัวแทนนี่แหละครับนะฮะเวลาคัดสสลงเอ่อคนใครจะลงสสประมาณนี้นะครับผมเองก็เคยเป็นอดีตนะครับผมเป็นประธานตัวแทนสมุทรปราการนะครับของพรรคการเมืองหนึ่ง นะ ซึ่งได้รับอนุญาตจากกกตมาแล้วนะครับนี่ครับหมายความว่านะครับ การทำโมเดลนะครับแล้วการให้ปากคำแต่ละอย่างเนี่ยครับเราก็จะได้เห็นว่านะครับ คือ คุณจะมีอาวุธอันไหนก็แล้วแต่ครับมีเยอะมีน้อยก็แล้วแต่ถ้ามันผิดกฎหมายก็ไม่เป็นไรเออถ้ามันถูกกฎหมายก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้ามันผิดกฎหมาย นะครับ เพราะอาวุธเองนี่ครับเขาจะไปรับฝากใครไม่ได้ นะครับ เพราะว่ามันเป็นอาวุธครับยิ่งไม่มีใบอนุญาตยิ่งไม่มีอะไรเนี่ยคุณจะเอ่อคุณจะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่านะคุณรับเพื่อนของเพื่อนมานะครับเพื่อนเอามาฝากไว้ครับ นะมันไม่ใช่ขนมมันไม่ใช่กับข้าวนะครับมันไม่ใช่มีดอิโต้นะครับนั่นเป็นอาวุธนะครับที่สามารถไปยิงคนได้ครับไปฆ่าคนได้หรือไปก่อเหตุได้นะครับ แล้ว ที่สำคัญกว่านั้นกับ ให้สัมภาษณ์บอกว่า ตัวเองนี่ก็ต่อสู้เรื่องแรงงานต่างต่างด้าวนะครับ อาจจะโดนกลั่นแกล้งเขาบอกงั้นนะฮะผมบอกว่านะฮะคุณก็รู้เขาประกาศกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับไหนบอกว่าเป็นพรรคการเมืองที่ เรื่อง โซเชียลต่างๆนี่เจ๋งมากนะคุณไม่ดูบ้างเลยว่าเขาจะทำปาจีนนี่เป็นโมเดล นะครับเพื่อกวาดล้างอิทธิพลต่างๆ คุณบอกว่า นะเขามากลั่นแกล้งนะครับ ในการที่จะลงในการต่อสู้นะ แล้วคุณไม่ตอบตอบตอบเองก็ตอบก็ไม่ตรงคำถามนะต้องบอกตอบไม่ตรงคำถามนะฮะเพราะผู้สื่อข่าวถามว่านะ อ่าที่โดนจับเนี่ยเพราะอะไร นะครับคุณก็บอกว่าคุณเป็นนักต่อสู้นะครับ คุณพูดถึงบอกว่าพรรคการเมืองนี้ไม่ซื้อเสียงด้วยซ้ำไปครับคือมันไม่เกี่ยวนะครับจะซื้อเสียงไม่ซื้อเสียงก็แล้วแต่ครับคุณมีอาวุธอยู่ในบ้านครับ แต่ถ้า คุณรู้ข่าวทั้งหมดนี่ครับ ถ้าบอกว่าแล้วคุณอยากบริหารประเทศคุณอยากทำงานเพื่อประเทศชาติครับ คุณไม่ได้ติดตามข่าวสารบ้านเมืองอะไรเลยครับเขาจะลงพื้นที่เขาจะปูพรมนะตรวจค้นต่างๆไม่ว่าภาคไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าคุณไม่เตรียมการถ้าคุณไหวไม่ทันนะครับไหวพริบแค่นี้ครับไม่ต้องมาเป็นสสไม่เป็นไม่ต้องเป็นประธานตัวแทนหรอกครับนะครับมันใช้ไม่ได้นะครับคุณยังไปออกอ่ายังไปเก็บอาวุธไว้ในบ้านนะครับนะฮะแล้วเวลาเขาค้นก็บอกเขากลั่นแกล้งเนี่ยมันบ่งบอกถึงความสามารถและความรู้สึกของคุณครับนะครับคิดว่าตัวเขาไม่กล้าแตะคิดว่าคนอื่นไม่กล้าทำครับนะฮะคนดีไม่ต้องพกปืนครับไม่เป็นไรนะฮะถ้าคนดีอ่ะไม่ต้องพกปืนนะฮะทำไมล่ะครับคุณก็บอกคุณไม่ใช้เงินอยู่แล้วคุณไม่ใช้อิทธิพลอยู่แล้วครับคุณจะพกปืนไว้ทำไมฮะคุณจะเอาปืนไว้ในบ้านทำไมครับนะฮะเนี่ยก็มันมีอะไรแปลกๆครับนะเวลาตัวเองโดนบอกโดนกลั่นแกล้งครับเออโดนกลั่นแกล้งทางการเมืองครับไปดูสิครับตอนนี้ครับไม่ว่าโลไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคออกมาโวยวายกันอยู่ตอนนี้ครับเพราะอะไรครับนะคุณบอกว่าพรรคคุณโดนกลั่นแกล้งครับอดีตพันตำรวจโททักษิณชินวัตรโดนคดีนะครับและคุณมาพร่ำอยู่ทุกวันทุกวันครับนะเรื่องชั้นสิบสี่นะเรื่องความไม่ตุชอบธรรมครับคือบริบทมันมาเนี่ยครับคตสยัดคดีต่างๆมาให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับสอบอยู่ฝ่ายเดียวนะฮะพูดอยู่ฝ่ายเดียวครับพอเขาตอบโต้พอเขาชนะขึ้นมาก็หาว่าพันตำรวจโททักษิณเนี่ยเอาเงินไปจ้างมีเงินนะฮะไม่ต้องติดคุกประมาณนั้นนะครับคือมาก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วครับเอาคตสเอาอำนาจเผด็จการมาสอบคนที่มาจากประชาธิปไตยที่สอบคนมาจากเสียงพี่น้องประชาชนมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วครับคือพื้นพื้นฐานมันผิดนะต้องบอกว่าพื้นฐานมันผิดแต่พวกคุณกลับไปเห็นดีเห็นงามกับอำนาจเผด็จการที่เขาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนบุคคลที่มาจากเสียงพี่น้องประชาชนแปลกไหมครับสังคมไทยแปลกไหมครับบ้านเมืองเรานะครับมันเกิดขึ้นยังไงนะครับนะในชั่วโมงนี้ผมก็มองดูว่าไอ้กลุ่มนี้ครับนะมันไม่ได้ผลประโยชน์นะครับถ้ามาจากระบอบประชาธิปไตยเมื่อไหร่ครับพวกกลุ่มพวกนี้จะออกมานะครับคือเขามาจากเสียงพี่น้องประชาชนนะครับเขารวบรวมเสียงในสภาผู้แทนนะครับจนได้ตั้งนายกรัฐมนตรีจนได้ตั้งคณะรัฐมนตรีครับเขาจะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนแต่พวกคุณนะครับไม่ได้ประโยชน์ประเด็นทุกประเด็นครับคุณบอกว่ารัฐบาลนี้นะถ้าไม่เปิดโอกาสให้ม็อบมาม็อบก็ไม่เกิดครับนะนั่นก็หมายความว่า เรื่องทุกเรื่องที่พวกคุณตั้งประเด็นมามันยังไม่เกิดนะครับมันยังไม่เกิด ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะครับนักวิชาการหรืออดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเขาก็ออกมาพูดว่ามันไม่เสียหายอะไรนะครับ คุณจะไปเอาอย่าง ประวิตรวงษ์สุวรรณเหรอครับนะเดินก็เดินไม่ได้ออกมาพูดทั้งที่ตัวเองเคยเป็นคณะกรรมการมามาก่อนครับนะฮะ ควรที่จะเลิกถ้ามันไม่ดีก็ยกเลิกไปครับ แต่ว่ามันผลเสียมากกว่า ผลดีนะครับออกมาให้สัมภาษณ์ไม่มีเหตุผลอะไรบอกยกเลิกยกเลิกแล้ว นะฮะให้เหตุผลแค่นั้นกับ คุณกับเห็นดีเห็นงาม นะคุณเชียร์สุดลิ่มทิ่มประตูครับนะอยากให้ยกเลิกยกเลิกแล้วมันได้ผลอะไรกับประเทศไทยครับ นะมันเป็นแค่โครงสร้างมันเป็นแค่รูปแบบในการที่จะเจรจาเท่านั้นครับไม่ใช่สนธิสัญญาอะไร ก็ฝากไว้แล้วครับ ว่าอยากให้บ้านเมืองเดินต่อไปหรืออยากให้มันบ้านเมืองล่มจมครับพี่น้องประชาชนยากจนนะ ยากจนนะครับไม่ใช่อยากจนนะยากจนครับข้าวจะกรอบหม้อยังไม่มีเลยครับ เงินจะซื้อข้าวกินยังไม่มีเลยบางคนครับจะแจกเงินดิจิตอลพวกคุณก็ค้านพอเขาแจกไปแล้วครับย่าน ยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะครับคัดค้านจะเอาผิดเขาครับศาลรัฐธรรมนูญตีตกนะครับว่าการแจกเงินกับพี่น้องประชาชนไม่ผิดนะครับ แล้วตกลงใครผิดใครถูกแล้วครับก็ฝากไว้ครับประเด็นเนี่ยแบบนี้ครับนะฮะ พี่น้องที่ฟังผมอยู่หรือติดตามผมอยู่นะครับจะเดินตามไอ้พวกนี้ลงไปถนนให้ตีนพองก็ไม่เป็นไรครับนะฮะไม่เป็นไรครับอยากไปไปครับผมก็อยากดูหน้ามันเหมือนกันว่าใครนะครับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะกลับเข้าคุกหรือพวกนี้จะเข้าคุกครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ